การศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลึกซึ้ง อีกเยอะแยะก็ง่ายแล้วแหละ มันก็อยู่ในกำมือของเรา สำคัญที่เราฝึกตรงนี้ ต้องมีฉันทะ มีความสนุก เบิกบาน กับการฝึกใจหยุดฝึกนิ่ง ควบคู่กับชีวิตประจำวันเราไปนะ ให้มีฉันทะตรงนี้ โดยเห็นประโยชน์ของการทำเช่นนี้ ที่จะนำความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งอานุภาพ มาสู่ตัวของเรา เป็นการพัฒนาชีวิตของเราให้มีคุณภาพขึ้น สูงส่งขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น พอเราเห็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นฉันทะมันก็จะเกิด พึงพอใจสมัครใจ อยากจะทำสมาธิ และความเพียรมันก็มาเองโดยไม่มีความรู้สึกว่า จำใจต้องขยัน จำใจต้องนั่งจำใจ ต้องพยายามทำสมาธิ มันจะเป็นไป กลมกลืน มันเป็นอัตโนมัติไปเลย แบบที่เราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยไม่มีใครเนี่ย มาบังคับให้เราต้องทำเช่นนั้น และการจดจ่อมันก็จะต่อเนื่องกันไป กับความขยันที่สมัครใจทำมันจะจดจ่อ ใจแตะตรงกลาง เราก็จะหมั่นสังเกตตัวเองว่าทำอย่างไรใจถึงจะหยุดจะนิ่ง จะละเอียด เกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ ว่าทำอย่างไรใจถึงไม่ละเอียดเพราะเหตุใดใจไม่ละเอียดทำอย่างไรใจจะละเอียด มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้น กับเรา นี่เป็นเรื่องที่ ศึกษาและก็ฝึกฝนสั่งสอนตัวเองเสมอ อย่าลืม การเข้าถึงพระธรรมกายในตัวต้องง่าย ต้องสบายที่สุด มีความสุขที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ง่ายที่สุด ถ้ายากแล้วไม่ใช่นะจ๊ะ ต้องง่ายสบาย บริสุทธิ์ มีความสุข ที่เขาสังเกตนะจ๊ะ แล้วพอใจบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้คิดหวังอยากจะได้อย่างอื่น จะคำยกย่องชื่นชม อยากเด่นอยากดังลาภสักการะอะไร มันจะเฉยๆนะ ใจมันจะนิ่งอยู่ภายในเบิกบาน กลับกลายเป็นผู้ที่อยากเป็นผู้ให้มากกว่า ส่วนการได้รับก็จะได้รับแบบมีเหตุมีผลบุญบันดาล ง่ายๆสบายๆ เมื่ออริยทรัพย์ภายในได้โลกิยทรัพย์ มันก็ง่ายตาม อย่าว่าแต่โลกิยทรัพย์ หรือมนุษย์สมบัติตอนเราเป็นมนุษย์อยู่เลย ที่จะได้อย่างง่ายๆแม้แต่ทิพยสมบัติเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้อย่างง่ายๆเกินควรเกินคาดปราณีตละเอียดอ่อน